จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเด็กที่ถูกฟ้าผ่ามีชีวิตรอดกลับมาปกป้องหมู่บ้านด้วยการปลอมตัวเป็นเทพเจ้าผู้ใช้พลังสายฟ้า veeran ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แทบทุกหมู่บ้านในอินเดียใต้ มักจะมีความเชื่อตำนานเล่าขาน ว่าทุกหมู่บ้านจะมีเทพเจ้าผู้พิทักษ์รักษา และเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้าน แต่ก็มีเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ชื่อว่า veeran ที่ไม่ค่อยได้รับความเคารพบูชาจากชาวบ้าน ซึ่งเด็กหนุ่มที่ชื่อว่ากุมารัน ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่เชื่อว่าเทพ veeran มีจริง เขาจึงมักจะพูดจาลบหลู่อยู่บ่อยๆ แต่แล้วในวันหนึ่งเมื่อเขาผ่านเข้าใกล้ศาลเทพ veeran เขาก็ถูกฟ้าผ่าเข้าเต็มๆ โดยถึงแม้ว่าเขาจะรอดมาได้ แต่หลังจากนั้นเขาก็มีปัญหาสุขภาพรุนแรง จนพี่สาวต้องพาไปรักษาที่ต่างประเทศ แต่หลังจากที่พาไปได้ไม่นาน พี่สาวของกุมารันก็ได้โทรมาหาพ่อ แล้วก็บอกว่าเธอกลัว เพราะมีสิ่งผิดปกติมากบางอย่าง เกิดขึ้นกับร่างกายของกุมารัน หลายปีต่อมา คนในหมู่บ้านยังคงไม่ศรัทธาเทพ veeran แม้แต่เพื่อนสนิทของกุมารันที่ชื่อว่าสการัย ก็ยังไม่เชื่อว่าเทพ veeran มีจริง สวนทางกับพ่อของเขาที่ทั้งเชื่อและศรัทธามากๆ โดยในทุกๆวันเดือนดับ เขาจะเดินเรี่ยไรเงินชาวบ้าน เพื่อนำไปซื้อของทำพิธีบูชาเทพ veeran แต่เนื่องจากไม่มีใครเชื่อและศรัทธา การเรี่ยไรเงินจึงกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญทำให้พ่อของสการัยทั้งถูกเมินและถูกไล่ ชาวบ้านบางคนก็ถึงกับบ่นด่าเขาต่อหน้า แต่ก็ยังดีที่มีชาวบ้านให้เงินทำบุญมาบ้าง พ่อของสการัยเลยพอจะมีเงินซื้อของ มาทำพิธีบูชาเทพ veeran ตามลำพัง ตัดฉากไปที่กุมารัน นับตั้งแต่ที่เขามารักษาตัวที่ต่างประเทศ เขาก็ไม่เคยได้กลับไปหมู่บ้านอีกเลย แต่ความฝันที่เขาฝันถึงอยู่บ่อยๆ มันก็กวนใจจนทำให้เขาคิดอยากกลับไป เพราะสถานที่ในฝันมันคือหมู่บ้านของเขา ซึ่งเมื่อสการัยรู้ว่าเพื่อนสนิทกลับมา เขาก็รีบไปหาที่บ้านทันที แต่พ่อของกุมารันก็กีดกันไม่ให้เจอ เพราะกุมารันถูกฟ้าผ่าตอนอยู่กับเพื่อน พ่อเลยพานมาโกรธเพื่อนของลูกชาย แต่ทางด้านกุมารันก็ได้แอบพ่อออกมาหาเพื่อน จากนั้นพวกเขาก็พากันไปที่บ้านของเซลวี เพื่อนสนิทในกลุ่มอีกคน ซึ่งเมื่อเธอเห็นกุมารัน เธอก็วิ่งเข้าไปกอดด้วยความคิดถึง จนลืมไปเลยว่าวันนี้เป็นวันดูตัวของเธอ แถมหลังจากดูตัวได้ไม่ทันไร เธอก็ขอตัวออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ปล่อยให้ว่าที่เจ้าบ่าวอยู่เป็นเพื่อนพ่อกับแม่ หลังจากนั้นเพื่อนสนิททั้งสามก็ได้ไปเที่ยวเล่นรำลึกความหลังด้วยกัน แต่ในความสนุกสนานมันก็แฝงไปด้วยความอึดอัดอยู่เล็กน้อย เพราะเซลวีแอบชอบกุมารันตั้งแต่ตอนยังเด็ก พอได้กลับมาเจอกันในวัยหนุ่มสาวอีกครั้ง เพื่อนที่เป็นคนกลางอย่างสการัยเลยสงสัยว่าเซลวียังรักกุมารันอยู่ไหม ซึ่งเธอก็ตอบกลับไปในทันที ว่าอีกไม่นานเธอก็จะแต่งงานแล้ว เธอเลยไม่อยากเสี่ยงกับความรักที่ไม่แน่นอน เพราะไม่รู้ว่ากุมารันจะกลับไปต่างประเทศอีกเมื่อไหรในระหว่างเดินกลับบ้าน เพื่อนๆก็ได้ถามกุมารันว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากไปต่างประเทศ เพราะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยติดต่อมาบอกข่าวให้เพื่อนรู้เลย แต่หลังจากที่กุมารันเล่าให้ฟังไม่ทันไร เพื่อนๆก็พากันเดินหนีไป เพราะพวกเขาคิดว่ากุมารันโกหกสร้างเรื่อง เพื่อหาข้อแก้ตัวเรื่องที่เขาไม่เคยติดต่อมาหาเพื่อน โดยกุมารันได้เล่าให้ฟังว่า แม้เขาจะได้รับการรักษาจนฟื้น แต่เขาก็ยังต้องรับการรักษาอย่างอื่นต่อ เพราะเขามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเขา โดยเขาสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าจากมือได้ ซึ่งทางด้านกุมารันก็รู้ดี ว่าสิ่งที่เขาเล่ามันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ เขาเลยจะแสดงพลังให้เห็นกับตา แต่เขาก็ดันหันไปเห็นเขตก่อสร้างซะก่อน ซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่เขาเคยเห็นในฝัน เขาเลยตัดสินใจลักลอบเข้าไปสำรวจดูข้างใน จนเขาได้เห็นว่ามันเป็นสายเคเบิลอะไรบางอย่าง ซึ่งสการัยก็ได้เข้ามาเล่าให้ฟัง ว่ามันเป็นโครงการของเอกชน ที่ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน เพราะพวกเขาหวังจะได้ใช้ไฟฟ้าฟรี ตามที่บริษัทเจ้าของโครงการบอกไว้ แต่ภาพในฝันของกุมารัน กลับเห็นว่าสิ่งที่หมู่บ้านจะได้รับไม่ใช่ไฟฟ้า แต่เป็นความวินาศครั้งใหญ่จากเหตุระเบิดที่รุนแรงมากๆ ตัดฉากไปที่สารัฐนักวิทยาศาสตร์สุดชั่วร้าย เขาเพิ่งประสบความสำเร็จในการพัฒนาอาวุธเคมีสุดอันตราย ที่เมื่อฉีดเข้าร่างกายมนุษย์เพียงไม่นาน ร่างก็จะระเบิดเป็นของเหลว ซึ่งเป้าหมายขั้นต่อไปของเขา ก็คือโครงการสายเคเบิลปริศนา โดยเขาได้ฝากให้น้องชาย ช่วยควบคุมดูแลการเดินสายเคเบิล ซึ่งสารัฐก็ต้องการให้โครงการนี้เสร็จโดยเร็ว แต่พวกเขาก็กำลังติดปัญหาใหญ่ เพราะผู้ช่วยโครงการได้หนีไปพร้อมกับพิมพ์เขียวสายเคเบิลปริศนา ซึ่งน้องชายของสารัฐที่ชื่อว่าดรูฟก็ไม่รู้ว่าจะไปตามจับตัวได้ที่ไหน แต่ด้วยความฉลาดของสารัฐเขาก็พอเดาได้ว่าผู้ช่วยโครงการคนนั้น จะต้องไปที่หมู่บ้านปลายทางของสายเคเบิลเพื่อที่จะได้แฉโครงการนี้ ให้ชาวบ้านลุกขึ้นประท้วงต่อต้าน ไม่ให้มีการเดินสายเคเบิลผ่านหมู่บ้าน ตัดฉากไปที่ผู้ช่วยโครงการ เขาเดินทางมาที่หมู่บ้านตามที่สารัฐคาด แต่ไม่ว่าเขาจะไปบอกใครที่ไหน ก็ไม่มีคนเชื่อหรือสนใจเขาเลย แต่ในขณะเดียวกัน กุมารันก็กำลังตามสืบโครงการนี้อยู่พอดี เขาเลยสืบมาจนได้รู้ถึงความผิดปกติ และได้รู้ว่ามีชายปริศนามาเตือนชาวบ้าน ว่าโครงการสายเคเบิลมันอันตราย หลังจากนั้น กุมารันจึงได้ไปถามหาชายคนนั้นกับตำรวจ แต่ตำรวจกลับโกหกว่าไม่เคยเจอ โดยความจริงแล้วตำรวจคนนั้นเป็นลูกน้องของสารัฐซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้จับตัวผู้ช่วยโครงการ แล้วก็ยึดพิมพ์เขียวเอาไว้ แต่ทางด้านกุมารันก็พอจะเดาได้ ว่าตำรวจน่าจะรับเงินสินบนจากบริษัทเคเบิล เขาเลยใช้พลังไฟฟ้าควบคุมคลื่นสมอง เพื่อสะกดจิตตำรวจให้เอาพิมพ์เขียวมาให้ ซึ่งนั่นก็ทำให้สการัยสงสัยมากๆ ว่าทำไมอยู่ดีๆตำรวจก็ยอมทำตาม เมื่อเพื่อนทั้ง3คนมารวมตัวกัน กุมารันเลยตัดสินใจบอกความจริงกับเพื่อน ด้วยการแสดงพลังให้เห็นกับตา และจากนั้นเขาก็เล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่าหลังจากที่ถูกฟ้าผ่าเขาก็มารู้ตัวว่ามีพลังเหนือมนุษย์ แต่ในตอนนั้นเขาก็ยังเด็ก แถมหลังจากที่ใช้พลังไปสักพัก เขาก็หมดสติไปนานหลายวัน มันเลยทำให้เขาถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกจากบ้าน เพราะพ่อเป็นห่วงว่าจะเกิดอันตราย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันก็ทำให้กุมารันทั้งกลัวทั้งรู้สึกแย่ จนในวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจว่าจะจบชีวิตตัวเอง ด้วยการออกไปใช้พลังข้างนอกคนเดียว แต่พ่อของสการัยก็เข้ามาเห็นพอดี เขาเลยเอากำไลศักดิ์สิทธิ์มาใส่ให้ หวังจะให้เทพ veeran ช่วยปกปักรักษา พอกุมารันย้ายไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ เขาก็ได้มารู้ในภายหลัง ว่ากำไลของเทพวีรันทำให้เขาดีขึ้น แต่ก็ไม่ใช่เพราะพลังหรือความศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเพราะมันคือกำไลโลหะ ที่สามารถนำไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี มันเลยทำให้กุมารันควบคุมไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น หลังจากที่เปิดดูพิมพ์เขียว พวกเขาก็ได้รู้ว่ามันคือโครงการสร้างพลังงานไฟฟ้า โดยมีเงื่อนไขว่าสายเคเบิลเลเซอร์ จะต้องมีระยะทางยาว 30 กิโลเมตรเป็นเส้นตรง และที่สำคัญคือ มันต้องสร้างในที่ที่ไม่มีผู้คนอยู่ใกล้ เพราะหากมีรอยร้าวแค่นิดเดียว มันก็จะระเบิดอย่างรุนแรง หลังจากที่ได้รู้เรื่องนี้ กุมารันก็ได้เปิดเผยความอันตรายของโครงการเคเบิลให้ชาวบ้านได้รู้ผ่านช่องทีวีท้องถิ่น ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวบ้านเป็นเดือดเป็นร้อนกันพอสมควร แต่ก็เป็นเพราะรายการทีวีที่พวกเขากำลังดู ถูกฉายแทนที่ด้วยการเตือนภัยของกุมารัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ที่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องทำให้ชาวบ้านหลายคนไม่เชื่อ ว่าท่อเคเบิลมันจะระเบิดจริงๆ ซึ่งก็ยังมีชาวบ้านบางคนเข้าใจผิดอยู่เลย ว่าท่อเคเบิลเลเซอร์กับสายเคเบิลทีวีคืออันเดียวกัน แต่ไม่นานหลังจากนั้น กุมารันก็ได้รู้ว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งที่พยายามต่อต้านโครงการเคเบิลมาโดยตลอด เขาคนนั้นคือพ่อของสการัย ซึ่งเหตุผลของเขาก็เพื่อปกป้องศาลเทพวีรัน เนื่องจากเส้นทางของท่อเคเบิลเลเซอร์ มันตัดผ่านศาลพอดิบพอดี ในฐานะผู้ศรัทธาเพียงหนึ่งเดียว พ่อของสการัยจึงได้ออกตัวต่อต้านโครงการ ซึ่งเขาก็มักจะพูดว่า อยากเจอดีก็ให้มารื้อศาลลองดู แล้วจะได้เห็นความพิโรธของเทพวีรัน ซึ่งเมื่อกุมารันได้ยินแบบนั้น เขาก็คิดไอเดียดีๆออก โดยเขาจะใช้พลังไฟฟ้าสวมรอยเป็นเทพวีรันทำให้ชาวบ้านกลับมาเคารพศรัทธา พวกเขาจะได้มาช่วยกันต่อต้านโครงการ เพื่อปกป้องไม่ให้ศาลเทพวีรันถูกรื้อถอน ซึ่งที่ดินตรงนั้นมันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของสภาหมู่บ้าน กุมารันเลยใช้พลังสะกดจิตประธานสภา เพื่อขัดขวางไม่ให้เขาเซ็นขายที่ดิน ให้กับบริษัทเจ้าของโครงการ นอกจากนี้ กุมารันก็ยังสะกดจิตให้ประธานสภาทำตัวแปลกๆ เพื่อสร้างข่าวลือว่าประธานสภาถูกเทพวีรันเล่นงานจนเขาหลอน ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ข่าวลือเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ของเทพวีรันก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน แต่ในขณะเดียวกันนั้น เซลวีก็เริ่มสังเกตเห็นว่ากุมารันดูอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทางด้านกุมารันเลยยอมเล่าให้ฟัง ว่ามันคือผลข้างเคียงของการใช้พลัง ซึ่งอาจร้ายแรงจนถึงขั้นหมดสติไป แต่ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน เขาก็บอกว่าจะไม่ยอมถอย เพราะสิ่งที่เขาเห็นในความฝัน มันอาจเป็นการหยั่งรู้อนาคต ดังนั้นเขาเลยต้องรีบหาทางขัดขวาง ก่อนที่หมู่บ้านจะระเบิดเหมือนอย่างที่เห็นในฝัน โดยหลังจากนั้นกุมารันก็ได้เพิ่มข่าวลือให้น่ากลัวมากขึ้น ด้วยการทำสัญลักษณ์บอกลางร้าย เพื่อให้พวกชาวบ้านคิดว่าเป็นฝีมือของเทพวีรัน และขั้นตอนต่อไปของเขา ก็คือการปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับตำนานเทพวีรัน แต่พ่อของสการัยก็ดันทำหนังสือบันทึกตำนานหาย กุมารันเลยต้องแต่งเรื่องขึ้นมาเอง ซึ่งเขาก็ได้แต่งว่า ในศึกสงครามครั้งใหญ่เมื่อนานมาแล้ว กษัตริย์ต้องยอมสละหมู่บ้านบางส่วน ให้กับศัตรูเป็นสินสงคราม แต่หนึ่งในหมู่บ้านเหล่านั้น คือบ้านเกิดของแม่ทัพveeranผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเขาก็ได้คัดค้านไม่ให้กษัตริย์ทำเช่นนั้น แต่กษัตริย์ก็ไม่ยอมรับฟัง แถมจะลงโทษด้วยการประหาร แม่ทัพveeranจึงได้หนีมายังหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิด และจากนั้นเขาก็ได้อธิษฐานต่อบรรพบุรุษ แล้วก็ปลงสังขารเพื่อรับพลังจากธาตุทั้งห้าทำให้หลังจากนั้น แม่ทัพveeranเพียงคนเดียว ก็สามารถปกป้องหมู่บ้านจากทัพใหญ่ของกษัตริย์ได้ ในเวลาต่อมา ชาวบ้านจึงได้สร้างศาลหินให้veeran เพื่อเป็นที่เคารพกราบไหว้ดั่งเทพผู้คุ้มครอง แต่หลายปีต่อมาศาลหินเทพveeranก็ถูกดินทับถม จนเหลือแค่ปลายยอดศาลที่ยังโผล่พ้นพื้น หลังจากที่แต่งตำนานเทพveeranได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการกระจายเรื่องเล่านี้ ซึ่งสการไรก็ได้แนะนำให้กระจายผ่านแม่ของเซลวีเพราะเธอเป็นคนที่ชอบเมาท์มอย และเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งมากๆ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ตำนานเทพveeranก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้ชาวบ้านหันมาเคารพบูชา กุมารันเลยไปหาม้ามาสักตัว เพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านเชื่อมากขึ้น ด้วยการให้ม้ามาปรากฏตัวในยามค่ำคืน แต่ก็โชคดี ที่กุมารันรู้จักเจ้าของฟาร์มอยู่คนหนึ่งแม้เขาจะมองอะไรไม่ค่อยเห็น แต่เขาก็เป็นคนที่ชอบขับรถมากๆ ซึ่งเขาก็ใจดีให้ยืมม้าไปใช้งาน โดยเขาคิดมาโดยตลอดว่าม้าตัวนั้นคือหมาสีดำ ในคืนหนึ่งหลังจากที่กุมารันใช้พลัง เพื่อสร้างฟ้าผ่าใกล้ๆศาลเทพveeran พวกชาวบ้านก็มารวมตัวกันถกเถียง ว่าฟ้าผ่าที่เห็นเป็นฝีมือของเทพveeranจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งเมื่อชาวบ้านแสดงตัวว่าไม่เชื่อ กุมารันก็ได้สะกดจิต ให้เขาทำตัวเหมือนกับว่าถูกเทพveeranสิง เพื่อที่จะบอกให้ชาวบ้านทุกคนลุกขึ้นต่อต้านโครงการท่อเคเบิลเลเซอร์ แต่หลังจากที่กุมารันใช้พลังติดๆกัน ในที่สุดเขาก็หมดสติจนต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อของเขาเป็นกังวลมากๆ จนไม่ยอมให้เซลวีกับสการไรมาเยี่ยม ในขณะเดียวกัน เมื่อชาวบ้านเชื่อเรื่องเทพveeran พวกเขาก็ตัดสินใจลุกขึ้นต่อต้านโครงการ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะพวกเขาดันขายที่ดินให้โครงการไปแล้ว ส่วนที่ดินบริเวณศาลประธานสภาหมู่บ้านก็ได้ขายไปแล้วเช่นกัน ซึ่งอีกไม่นาน คนของบริษัทก็จะไปรื้อทำลายศาลเพื่อที่จะได้ดำเนินการวางท่อเคเบิลต่อ แต่เมื่อกุมารันรู้เรื่องนี้ เขาก็หนีออกจากโรงพยาบาล เพื่อไปขัดขวางการรื้อศาลด้วยการปลอมตัวเป็นเทพveeran ซึ่งเขาก็ได้ใช้พลังไฟฟ้า ควบคู่กับทักษะการต่อสู้สุดโหด จัดการคนงานของโครงการเคเบิลจนพวกมันวิ่งหนีกลับไปด้วยความกลัว เช้าวันต่อมา ในวันนี้พ่อของสการไรก็ได้มาถวายอาหารบูชาเทพveeranเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีชาวบ้านคนอื่น แห่กันมาถวายอาหารบูชากันจำนวนมาก และหลังจากนั้นไม่นาน ความเชื่อและความศรัทธามันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิดงานพิธีสักการะครั้งใหญ่ ในขณะเดียวกันนั้น เมื่อดรุปรู้ว่าโครงการหยุดชะงักเพียงเพราะศาลเขาก็ตัดสินใจลงมาจัดการด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็ได้บุกมาที่งานพิธีสักการะ แล้วก็ทำตัวลบหลู่เทพveeranต่อหน้าชาวบ้าน กุมารันเลยถือโอกาสนี้สะกดจิตดรุปให้เขาทำตัวเป็นผู้ศรัทธาเลื่อมใส จนลูกน้องต้องรีบพาตัวกลับขึ้นรถแต่เมื่อระยะเวลาสะกดจิตหมดดรุปผู้ดื้อรั้นก็ได้กลับมาโชว์กลางในงานพิธีอีกครั้งแต่สุดท้ายเขาก็ถูกกุมารันสะกดจิตให้กลายเป็นผู้ศรัทธาครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดดรุปก็ยอมแพ้กลับไปแต่เมื่อเขาเห็นตัวเองในคลิปเขาก็สงสัยว่ามันอาจไม่ใช่ฝีมือของเทพเขาเลยให้นักวิทยาศาสตร์เก่งๆทั่วโลกช่วยหาคำตอบจนในที่สุดเขาก็ได้ข้อสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นการสะกดจิตด้วยไฟฟ้าในวันหนึ่งกุมารันได้มารู้ความจริงว่าเซวีแอบชอบเขาตั้งแต่สมัยยังเด็กแถมในตอนนี้เธอก็ยังชอบอยู่แต่หลังจากที่ได้รู้กุมารันกลับไม่แสดงออกอะไรให้เซวีได้รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเธอเธอเลยตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับว่าที่เจ้าบ่าวเพื่อกดดันให้กุมารันต้องทำอะไรสักอย่างทางด้านกุมารันเลยตัดสินใจบอกกับว่าที่เจ้าบ่าวว่าไม่ต้องเป็นกังวลอะไรงานแต่งจะยังคงมีต่อไปแน่นอนในขณะเดียวกันนั้นดรุปก็ได้ส่งคนแฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อให้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทรุนแรงและจากนั้นเขาก็ติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ใช้เหตุวิวาทเป็นข้ออ้างจับชาวบ้านมาสอบสวนด้วยการทรมานทุบตีเพื่อทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกโกรธซึ่งเมื่อคนที่มีพลังไฟฟ้าโกรธเขาก็จะปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมาจนทำให้อุปกรณ์ตรวจจับทำงานแต่ทางด้านกุมารันก็พอจะรู้ตัวว่านี่คือกับดักของศัตรูเพราะชาวบ้านทุกคนที่ถูกจับมาเป็นคนที่เคยไปห้องทำงานของประธานสภาทางด้านกุมารันเลยต้องระมัดระวังและต้องอดทนอดกลั้นไม่แสดงตัวช่วยชาวบ้านโดยในตอนที่เขากำลังถูกจับได้ม้าที่เขาสะกดจิตไว้ก็มาถึงโรงพักพอดีซึ่งก็สามารถดึงความสนใจของตำรวจเปิดโอกาสให้กุมารันได้แอบไปเปลี่ยนชุดเป็นเทพวีรันแล้วก็กลับมาจัดการทั้งตำรวจและดูฟโดยใช้พลังไฟฟ้าที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่ในตอนนั้นก็ดันมีชาวบ้านคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าช่วงเวลาที่เทพวีรันปรากฏตัวกุมารันไม่ได้อยู่ในห้องขังเขาเลยพอจะเดาได้ว่าเทพวีรันไม่มีอยู่จริงแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับใครเพราะนับตั้งแต่ที่ลูกสาวของเขาเป็นอัมพาตไม่ว่าหมอจากโรงพยาบาลไหนก็บอกกับเขาว่าไม่สามารถรักษาได้โดยในช่วงแรกสองพ่อลูกก็พยายามอดทนสู้ไปด้วยกันซึ่งเด็กสาวน่าสงสารก็ต้องอดทนกับความเจ็บปวดส่วนผู้เป็นพ่อก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อทำให้ลูกกลับมาเดินได้อีกครั้งแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนสองพ่อลูกก็ไม่เคยได้เห็นแสงสว่างแห่งความหวังแต่หลังจากที่เทพวีรันปรากฏตัวเด็กสาวก็มีแรงใจอดทนสู้ทำกายภาพบำบัดด้วยความหวังจากคำอธิษฐานและแรงศรัทธาจนในที่สุดเธอก็กลับมาเดินได้อีกครั้งด้วยเหตุนี้พ่อของเธอจึงรู้สึกขอบคุณกุมารันมากๆซึ่งเขาก็อยากให้กุมารันแต่งตัวเป็นเทพวีรันแล้วก็มาหาลูกสาวของเขาสักครั้งแต่เมื่อกุมารันมาหาเด็กสาวเขาก็ได้พูดความจริงกับเธอว่าฉันไม่ใช่เทพเจ้าแต่เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งและที่เธอสามารถกลับมาเดินได้มันไม่ใช่เพราะคำอธิษฐานแต่เป็นเพราะเธออดทนทำกายภาพบำบัดต่างหากตัดฉากไปที่สหรัฐหลังจากที่น้องชายถูกเล่นงานเขาก็ตัดสินใจเดินทางกลับอินเดียเพื่อมาจัดการปัญหาด้วยตัวเองซึ่งเขาก็เริ่มจากการพาตัวดุฟมารักษาจากนั้นเขาก็ฆ่าลูกน้องไร้น้ำยาที่ไม่สามารถปกป้องดุฟไว้ได้ซึ่งเขาก็ถือโอกาสนี้ใช้อาวุธเคมีเพื่อที่จะทดสอบว่าตำรวจจะสืบสวนจากร่างที่ระเบิดเป็นของเหลวได้ไหม สำหรับปัญหาโครงการเคเบิลสารัฐก็จัดการด้วยวิธีสุดฉลาด โดยเขาทำทีเป็นว่าจะยกเลิกโครงการ เพื่อบีบให้ชาวบ้านที่ได้เงินไปแล้ว ต้องนำเงินทั้งหมดมาคืนให้บริษัท กลุ่มชาวบ้านที่ไม่มีเงินไปคืนให้ เลยตัดสินใจว่าจะไปรื้อศาลเทพวีรัน เพื่อให้โครงการได้ดำเนินต่อ แต่ในระหว่างทางไปศาลกุมารันก็ได้บุกมาแสดงพลังเพื่อข่มขู่ ซึ่งนั่นก็เข้าทางแผนของสารัฐที่ต้องการล่อให้กุมารันปรากฏตัว เพื่อที่เขาจะได้วิเคราะห์หาทางรับมือ ด้วยเทคโนโลยีและวิธีการสุดฉลาด ในวันมั่นของเซวี กุมารันตัดสินใจว่าจะไม่ไปร่วมงาน เพราะเขาไม่อยากทำให้เจ้าบ่าวเป็นกังวล และไม่อยากทำให้เซวีรู้สึกสับสน อีกทั้งความจริงแล้ว เขาก็แอบชอบเธอเหมือนกัน แต่เมื่อกุมารันไม่มา ทางด้านเซวีก็บอกว่าจะไม่ลงไปทำพิธี สุดท้ายแล้ว กุมารันเลยตัดสินใจมาร่วมงาน แต่เมื่อเขามาถึง เขาก็ได้รู้ข่าวดี ว่างานมันถูกยกเลิกไปแล้ว เนื่องจากบรรดาญาติๆมารู้ทีหลัง ว่าเจ้าบ่าวเป็นเครือญาติฝ่ายพ่อของเซวี ตัดฉากไปที่สารัฐเขาจับตัวพ่อของเด็กสาวมาขัง แล้วก็ปล่อยข่าวว่าจับตัวเทพวีรันได้แล้ว เพื่อล่อให้เทพวีรันตัวจริงเผยตัวออกมา ในระหว่างนั้น สารัฐก็ใช้สารเคมีทรมานพ่อของเด็กสาว เพื่อให้เขายอมพูดว่าใครคือเทพวีรัน ทันใดนั้นเอง กุมารันก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะช่วย แต่เขาก็โดนยิงด้วยอาวุธเคมีซะก่อน ซึ่งหากเป็นคนธรรมดาทั่วไป ร่างของเขาก็คงระเบิดเป็นของเหลวไปแล้ว แต่ด้วยพลังไฟฟ้าที่มี มันเลยทำให้เขายังมีชีวิตรอด แต่เมื่อน้องชายของสารัฐฟื้นได้สติ เขาก็จะเข้าไปฆ่ากุมารันเพื่อล้างแค้นทันที แต่สารัฐกลับห้ามเอาไว้ เพราะเขาอยากจะศึกษาพลังอันน่าเหลือเชื่อ ที่ทำให้ร่างกายของกุมารันมีความทนทาน แถมยังสามารถสะกดจิตใครก็ได้ แต่เพื่อความปลอดภัย สารัฐเลยจะปิดการทำงานของสมองกุมารันเอาไว้ ซึ่งในระหว่างนี้เขาก็ได้สั่งให้น้องชายไปรื้อทำลายศาลเพื่อที่จะได้เร่งทำโครงการให้สำเร็จ ตัดฉากไปที่เจ้าของฟาร์มตาไม่ดี เขากำลังขับรถไปส่งคู่หูชาวบ้านสุดแสบ ซึ่งเมื่อใดที่เขาขับรถ เขาก็มักจะขับไปชนอะไรสักอย่างเหมือนทุกครั้ง โดยในครั้งนี้เขาก็ได้ขับมาชนหม้อแปลงไฟฟ้าทำให้ระบบปิดการทำงานสมองของกุมารันถูกขัด ซึ่งเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขาก็เข้าไปดวลเดี่ยวกับสารัฐแต่เนื่องจากร่างกายเขายังไม่ฟื้นตัว เขาเลยไม่สามารถใช้พลังได้ แถมหลังจากนั้น เขาก็ยังโดนสารัฐกระทืบจนเละ แต่กุมารันก็ฮึดสู้สุดใจ จนในที่สุดเขาก็เอาชนะได้สำเร็จ จากนั้นไม่นาน เขาก็รีบกลับมาแต่งตัวเป็นเทพวีรัน เพื่อที่จะไปขัดขวางการรื้อทำลายศาล แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่สะสมมาหนัก มันเลยทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังได้ แถมยังไม่มีเรี่ยวแรงไปต่อสู้อีกต่างหาก โดยหลังจากที่ถูกรุมกระทืบจนหมดสภาพ เขาก็ถูกโยนทิ้งเข้าไปในไร่อ้อย และจากนั้นรูปก็ได้สั่งให้ลูกน้องเริ่มรื้อทำลายศาล แต่เพียงแค่เริ่มขุด แผ่นดินก็สะเทือนรุนแรง จนทำให้เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งล้ม ซึ่งสายไฟที่ขาดมันก็พาดไปโดนกุมารัน กลายเป็นการชาร์จพลังให้เขาฟื้นตัว โดยหลังจากนั้นกุมารันก็ได้ใช้พลังเข้าจัดการศัตรู ซึ่งเขาก็สามารถจัดการไปได้หลายคน แต่ทันใดนั้นดรุปก็ขับรถเข้ามาชนในตอนเผลอ กุมารันเลยต้องถอดกำไลโลหะ เพื่อที่จะได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายจัดการดรุป ตัดฉากไปที่คู่หูชาวบ้านสุดแสบ พวกเขาแอบเข้ามาในฐานลับของสารัตและจากนั้นพวกเขาก็สนยิงปืนอาวุธเคมีเล่น ซึ่งมันก็ยิงไปโดนสารัตพอดีทำให้หลังจากนั้นไม่นาน ร่างของเขาก็ระเบิดเป็นของเหลว หลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลาย กุมารันกับเซวีก็ตกลงแต่งงานกัน ซึ่งพวกเขาก็ได้มาขอพรที่ศาลด้วยความเคารพศรัทธาที่มีต่อเทพวีรัน ยกเว้นก็แต่กุมารันที่ยังคงแสดงตัวว่าไม่เชื่อ พ่อของสการัยเลยเอาบันทึกตำนานเทพวีรันให้อ่าน เพื่อหวังที่จะทำให้ศรัทธาขึ้นมาบ้าง ซึ่งเมื่อกุมารันได้อ่านดู เขาก็ตกใจมากๆ เพราะเรื่องราวที่อยู่ในบันทึกโบราณ ตรงกับเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเองเป๊ะ ราวกับว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในบางครั้ง การโน้มน้าว หรือการแนะนำสิ่งดีๆ ก็อาจต้องมีกุศโลบายบ้างบางครั้ง เพราะเหตุผลและข้อมูลอาจใช้ไม่ได้กับทุกคนเสมอไป ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการแนะนำคุณยายสายธรรมะ ให้ท่านดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย การแนะนำให้ท่านเดินจงกรมวิปัสสนา น่าจะได้ผลดีกว่า การบอกให้ท่านเดินออกกำลังกายตรงๆสำหรับใครที่ชอบหนังแนวยอดมนุษย์แบบนี้ ก็บวกหนึ่งมาบอกแอดได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ